เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องกระต่ายฟิชชิ่งนะฮะผมวันนี้ก็มากับเมนูตามคำร้องขอนะฮะ จิ้นเน่านึ่ง <laughs> แต่ไม่ได้ทำเน่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นกินไม่ได้นะฮะถ้าไปทำเน่าเนี่ยอันนี้เนื้อเนื้อน่องลาย เราใส่ถุงนะใส่ถุงพลาสติกหลายๆชั้นเราไปตากแดดแขวนไว้นอกบ้านนะสักสองสามวันนะโอ้โหเน่าเหม็นนะแต่ต้องไปย่างกันนะฮะย่างให้พอน้ำมันตกเงี้ยแต่ผมไม่ไม่ทำเน่าผมจะกินแบบนี้แหละ กินกับน้ำพริกข่านะฮะเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นเนื้อน่องลายย่างไปเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งมาดูส่วนผสมของน้ำพริกข่ากันนะฮะก็จะมีนี่ข่าแก่นะฮะเอาไปปิ้งไฟกระเทียมหอมแดงนะฮะแล้วก็พริกแห้งแล้วก็เกลือนะฮะ แล้วก็เกลือมีแค่นี้ส่วนผสมมีแค่นี้เอาไปย่างไฟนะฮะให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาตำกันเลยครับ อ่าอย่างแรกเกลือลงไปก่อนเลยนะฮะ ข่านะฮะใส่ลงไปเลยนะฮะ นี่นะฮะใส่กระเทียมกับหอมแดงที่เราปิ้งไฟไป ใส่ลงไปเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ พริกแห้งผิงไฟ ใส่ลงไปเลย นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เติมอันนี้ลงไปหน่อยอาชิโนโมโตะ ชิมเบิ่งดูก่อนนะครับความเค็มมันพอดีไหม อืมโอเค นี่นี่ก็คือหน้าตาน้ำพริกข่าของเรานะฮะวันนี้ทำเผ็ดไปหน่อย แต่ก็แซ่บอยู่นะฮะต่อไปมาทำเนื้อนึ่งเลย นี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเน่านึ่งเขาก็จะใส่ใบส้มปล่อยใส่อะไรนะฮะนี่แค่นี้ก็พอไม่ต้องมุงไม่ต้องหมักอะไรเลยนะฮะวางไปเลยเนื้อน่องลายนะฮะ ย่างให้พอแค่น้ำตกแค่นี้ก็พอนะถ้าเป็นเนื้อเน่านึ่งทิ้งไว้ก่อนสองสามวันค่อยเอามานึ่งนะฮะตั้งเตากันเลยนะฮะ นึ่งไว้อย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นเตาถ่านจะยิ่งดีนะฮะนึ่งไว้สักหนึ่งสองชั่วโมงนู่นแหละจนเปื่อยเลยนะฮะปิดฝาไว้ อืม มาแล้วนะครับผมนี่ นึ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะ มันเป็นเนื้อไอ้นี่เนาะน่องลายนะมันจะไม่ค่อยเหนียว อืม มันจะมีเอ็นแบบกึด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 เนี่ย ดู นี่ครับกินกับน้ำพริกข่าอย่างนี้เลย อืม นะฮะ นี่ มีเอ็นเนี่ยไม่เหนียวนะครับนุ่มๆ โอ้ยฮ้อน อืมนี่นะ อืม มัก นี่เสร็จแล้วอันนี้จิ้นนึ่งนะเนื้อวัวนึ่งนี่น้ำพริกข่านะครับกินนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะนึ่งใหม่ๆ อืม อย่างนี้เลยนะฮะ อืม ข้าวเหนียว อืม มักมักมัก แจ่มน้ำพริกข่า สุดยอดครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าต้องการให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์กันมานะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ